จัดใหญ่รับหน้าฝน FC แฟนคลับ FORTUNER ที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์อุบลราชธานีมาชุดใหญ่ 10 คัน ใครที่ชอบรุ่นไหน ราคาเริ่มต้นเพียง 739,000 บาท วันนี้จะพามาชมกัน 2.4 2.8 ขับ 2 ขับ 4 ไฮไลท์ไว้ แคปหน้าจอไว้ สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ไปดูกันครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับอยู่กับส.ศักดาที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์อุบลราชธานีวันนี้ผมจะพามาชม FORTUNER ชุดใหญ่ที่ได้พูดถึงไปเมื่อสักครู่นี้ว่าเรามีรุ่นไหนกันบ้าง แต่วันนี้จะถ่ายให้ดูภาพรวม ใครที่สนใจคันไหน อยากจะดูคันไหนเป็นพิเศษ inbox สอบถามเพิ่มเติมส่งคลิปส่งรีวิวให้ดูได้ แต่วันนี้อยากจะให้ดูภาพรวมแบบจัดหนักจัดเต็มว่า ผมมีรุ่นไหนบ้าง 10 คันที่จะมาโชว์ในวันนี้ ซึ่งแถวหน้าก็จะเป็นรุ่นพิเศษที่แต่งมาจากโรงงานนะครับไม่ว่าจะเป็น Legender เป็น TRD ใครชอบตัวไหนขับ 2 ขับ 4 เดี๋ยวมาคุยกันมาดูกัน อย่างคันแรกที่จอดแบบ สวยงามด้านหน้าสุดเลยนะครับ ด้านหน้าโชว์รูมต้องเอารุ่นท็อปแจ่มๆ ดีๆ มาฝากแน่นอนเป็น Legender ตัวท็อปนะครับเป็น Legender ตัวท็อป 2.8 ขับเคลื่อน 4 ล้อตัว Full Option นะครับมีเรดาร์มี Adaptive Cruise Control นะครับมีเซ็นเซอร์มีกล้องรอบคัน นี่คือออปชันปัจจุบันที่ทาง FORTUNER ใช้อยู่นะครับนี่เป็นมือ 2 แล้วนะ FORTUNER Legender ปี 2020 ตัวท็อป 1,359,000 บาท 1,359,000 บาท ตัวท็อปรถใหม่1.84 ล้าน 85 ประหยัดไป 500,000 สนใจสอบถามได้ หรือจะเป็น TRD ขับเคลื่อน 4 ล้อตัวที่จะเป็นก่อนที่จะเป็น Legender นะครับ TRD ขับ 4 แล้วก็ขับ 2 มาดูขับ 4 สีดำมันก่อน 2.8 TRD ขับเคลื่อน 4 ล้อปี 2018 นะครับ 2018 จด 2019 ปี 62 999,000 บาท ได้สีดำนะครับ เป็นล้อ 20 หน้าเงา นะครับ ยางสไตล์ออฟโรดตัวนี้ ขับ 4 สวยๆ สีดำ 999,000 บาทนะ ก็ประหยัดไปเกือบครึ่ง นะสนใจขับ 4 หรือจะเป็นขับ 2 ปี 2020 2563 สีขาวมุกหลังคาดำชุดแต่งกระจังหน้า TRD นะครับล้อแม็กยางใหม่นะครับล้อแม็กยางใหม่แม็กหน้าเงาก็คือตัวสุดท้ายท้ายสุดก่อนที่จะเป็น Legender ใน TRD Black Top หลังคาดำราคาดีนะไม่ 60,000 กิโล 999,000 บาทเท่านั้นนะได้ TRD หลังคาดำรุ่นพิเศษ หรือจะขยับมาเป็น ขับเคลื่อน 4 ล้อเราก็มีเช่นเดียวกันเป็น TRD ขับเคลื่อน 4 ล้อ 2.8 Sigma 4 ปี 2018 รุ่นท็อปสุด Auto 4 999,000 บาทนะแต่ยังขายราคาเดียวกันเลยจำง่ายๆนะครับ TRD ไม่เป็นขับ 2 ขับ 4 ปี 18 19 20 ขายราคาเดียวกัน 999,000 บาท ใครที่ชอบรุ่นไหนแคปหน้าจอมาคุยกันได้นะไม่บัง หรือคนที่ชอบแบบว่า ไม่จำเป็นต้องเน้นเครื่องใหญ่เครื่องแรง ขอเป็นเน้นประหยัดในเครื่อง 2.4 แต่ออปชั่นครบ ผมก็จะมี 2.4 ที่เป็น ขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับ 2.4 ที่เป็นขับเคลื่อน 4 ล้อ 2.4 Sigma 4 ปี 2018 หรือว่า 2561 สีขาวมุกสวยๆ เดิมๆ แต่ได้ฟังก์ชันออปชั่นครบนะครับ ดิส4ล้อเบาะไฟฟ้าคู่ cruise control มาครบ DAC VSC จัดหนักจัดเต็ม 2.4 Sigma 939,000 บาท ได้สีขาวมุกสวยๆ หรือจะเป็นขับ 2 ประหยัดลงมาหน่อยนะครับ แต่เป็นฟังก์ชันที่เป็นดิส4ล้อแล้ว ก็จัดให้สีเงินสวยๆ ปี 2018 นะปี 2018 2 คันจอดคู่กันนะครับ รถ เดิมของผู้บริหารนะครับ ใช้รถเป็นรถประจำตำแหน่ง 859,000 บาท 839,000 บาทนะในงบ 800,000 นิด ๆ ได้ ฟังก์ชันออปชันที่ถือว่าครบในบล็อกเครื่อง 2.4 ขับเคลื่อน 2 ล้อ ที่เป็นหน้า Full LED ดิสเบรก4ล้อและเบาะไฟฟ้าคู่แล้วนะครับ 839,000 กับรถสวยๆ ไมล์น้อยๆนะฮะนี่คือโซนแถวกลางที่เป็นบล็อกเครื่อง 2.4 ถือว่าเป็นบล็อกเครื่องพิมพ์นิยมสำหรับ FORTUNER หลายคนอาจจะชอบนะครับ ได้รถที่บอดี้ใหญ่ PPV รถยอดนิยม แต่ได้บล็อกเครื่องที่ประหยัดน้ำมัน หรือจะเป็นโฉมแรกๆนะครับ หรือจะเป็นโฉมแรกๆที่เป็นโฉม GD เราก็มีให้ในงบ 700,000 กว่าบาทนะก็จะเรียงตามปี เรียงตามปี เรียงตามรุ่นกันมา แล้วแต่ว่า FC เราชอบรุ่นไหนแบบไหนยังไง FORTUNER โฉม GD ผมมีเรียกตั้งแต่ปีแรกๆเลยปี 2015 2016 จนไปถึงปี 2020 21 นะเป็นการจัดโซนวันนี้ 10 คันด้วยกัน ซึ่งนี่ นะครับงบเบาๆ ราคาประหยัด แต่ได้โฉมใหม่โฉม GD 2.4V ปี 2016 นะ 2.4V ปี 2016 สีดำสวยๆ กระจังหน้าแต่ง TRD นะครับ ไฟหน้า bi-beam daytime 739,000 บาทนะครับ 739,000 บาท วันนี้ผมจะพาดูองค์รวมทั้งหมดนะครับ ส่วนใครชอบตัวไหน เห็นหน้ารถแล้วแคปหน้าจอ inbox มาสอบถามหลังบ้าน ผมก็จะมีคลิปรีวิวละเอียดแยกให้ และก็มีภาพนิ่งที่ถ่ายไว้ให้นะครับ แต่วันนี้เพื่อกระชับเวลาในการที่จะเห็นว่า 10 คันที่สอศักดาพาดูที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์มีรุ่นไหนบ้างนะครับนะบอกจะบอกรุ่นบอกปีบอกราคานะครับรายละเอียดคุยกันหลังบ้านได้เช่นเดียวกันนะครับ หรือจะเป็น 2.8 Sigma 4 นะ 2.8 Sigma 4 ปี 2015 GD ตัวแรกสีขาวมุกรับหลังคาดำ ฟังก์ชันตัวท็อปสุดได้ 2.8 ดีเซลเทอร์โบ ระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ จากล้าน 660,000 เหลืออยู่ 759,000 บาท งบ 750,000 ได้ตัวท็อปรุ่นใหม่นะครับขับดีขับสนุกเครื่องดีตัวแรง ออปชั่นครบ ฟังก์ชันครบ 759,000 บาท หรือจะเป็นแบบ 2.8 ขับ 2 นะของดีตัวแรงไม่ต้องมีระบบ 4 wheel แต่อยากจะได้เครื่องแรงๆหน่อย 2.8 ขับเคลื่อน 2 ล้อ ปี 2018-2019 สีเงินคันนี้ นะครับ 2.8V 799,000 บาท 799,000 บาท ประหยัดไปเกินครึ่ง นี่คือ FORTUNER โฉม GD ทั้งหมด 10 คันที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์ส.ศักดาพาดูแบบ ให้ดูภาพรวมนะครับ ใครสนใจรุ่นไหน FC FORTUNER สามารถที่จะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ หรือปรึกษาเรื่องการออกรถ FORTUNER กับส.ศักดาสายตรงที่ 0840369999 นะครับ 0840369999 เบอร์โทรแล้วก็ ID เป็นเบอร์นี้ ปรึกษาเรื่องการออกรถจะซื้อสดซื้อผ่อนมีรถมาตีแรกตีเทิร์นนะปรึกษาได้ เชื่อว่ารถชุดนี้กับราคาเริ่มต้นเพียง 739,000 บาท ช้าไม่ทันแน่นอน รับรองว่ารับหน้าฝนชุดใหญ่ จัดโปรโมชั่นจัดหนักจัดเต็มให้ที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์อุบลราชธานีสำหรับ คลิปนี้ส.ศักดากับ FORTUNER โฉม GD ทั้งหมด 10 คัน ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ